สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางด้วยจ้าแล้วก็กราบขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์คลิปหน่อยแล้วหน่อยขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อุดหนุนครีม NBF ของหน่อยแล้วก็อุดหนุนสมุนไพรร่าโรสของหน่อยด้วยจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อาจจะเสียงดังหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าหน่อยออกมานอกสถานที่พอดีออกมาเฮ็ดธุระบ้านนี้ก็เลย อยากกินผัดกะเพราจ้าพี่น้องจ้าอันนี้จะเป็นผัดกะเพรานี่จ้ะสิเป็นผัดกะเพรา กะเพรา หมูกรอบแล้วก็กะเพราเครื่องในไก่ผสมกันไข่ดาว2ใบไปเลยค่ะ อยากบ่ได้กินโดนจ้ะพี่น้องจ๋าคันเฮ็ดหลายก็บ่แซ่บเนาะกะเพรานี่เนาะเราต้องกินแบบนี้มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันจ้า คือต้องกินแบบนี้วันนี้กินนี่จ้ะเบิ่งเสเบิ่งบรรยากาศ จะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้แซ่บๆนะคะไม่ต้องอะไรมากแซ่บ แบบบ่ต้องมีพิธีรีตองเนาะพี่น้องจ๋าไม่ว่าอะไรใช้ชีวิตในวันต่อวันแบบธรรมดาเนาะ สิได้มีความสุขบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายบ่ต้องไปแข่งขันกับอิหยังกับผู้ใดเนาะจ้ะมา โอ๊ย หิวอะ มาเด้อจ้ะขออัน กะเพราเครื่องในไก่ก็อยากกินกะเพราหมูกรอบก็อยากกินก็เลยแม่เฮ็ด2อย่างได้บ่ได้ว่าซั้นได้ก็จัดมาจ้ะ มาเครื่องในไก่ก่อน อืม แซ่บจ้ะนัวๆ เป็นแบบผู้เฒ่าเก่าเฮ็ดอะเฮ็ดถึงเครื่องขนาด อื้อฮืออร่อยเลย อร่อยมาก มาเลยจ้ะขยับหน่อยจักหน่อย มาเด้อพี่น้องจ๋า อร่อยมากค่ะอร่อยอร่อยเลย ใบกะเพราก็เป็นแบบ กะเพราน้อยไหมหยัง สงสัยสิเด็ดอยู่สวนหลังบ้าน อืม แซ่บอาจสิเสียงดังหน่อยเด้อจ้าเสียงรถเสียงหยัง แซ่บอะพี่น้อง เนาะ ชีวิตคนเราก็เท่านี้จะเอาอะไรมากมายเนาะจ๊ะแม่นบ่ เติมนิดหนึ่ง เติมความแซ่บ ผัดกะเพราแม่เพิ่นผัดพอดีแล้วจ้ะแต่ว่าหน่อยเอามาเติมอัน พริก อยากได้พริก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าที่สั่งครีมหน่อยแล้วก็สมุนไพร ล่าโรสเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าหน่อยกินตั้งแต่หน่อยเข้าวัยทองใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ช่วยปรับสมดุลด้านในเนาะจ้ะผู้ใดนอนบ่หลับนอนมาตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นกินได้เลยจ้ะพี่น้องแค่3มื้อ3มื้อเห็นผลเลยจ้ะแล้วสาวๆ สาวๆนะจ๊ะช่วยในเรื่องอกฟูรูหนูฟิตนะจ๊ะลูกกินได้เลยจ้ะ นะคะ รับประกันเห็นผลจ้ะรับประกันเห็นผลรับประกันว่ากินแล้วจะสั่งไปกินอีกนะจ๊ะอันนี้หน่อยกินเองด้วยตัวเองด้วยจ้ะบ่ได้มาเป็นไอ้นี่ด้วยจ้ะ กินเองขายเองคือเก่าจ้ะคันแนวใดหน่อยบ่ได้ใส่หน่อยบ่ได้กินหน่อยสิบ่ขายจ้ะพี่น้องทุกอย่างหน่อยต้องทำเองจริงๆเนาะจ้ะพิสูจน์แล้วด้วยตัวเองก็สิมาแนะนำมา สะใจอะได้กินรสชาติแบบผัดกะเพราแท้ๆ ผัดกะเพราที่มีแต่พริก แล้วก็ใบกะเพราบ่ต้องมาใส่บักถั่วมาใส่บักพริกอีหยังเนาะจ้ะอันนี้คือแบบกะเพราโบราณ อร่อยมาก จานก็เป็นจานแบบ จานแถม ไม่ต้องสวยงามบ้านๆจานแถมมานำแฟ้มมานำไอ้นี่ใส่ได้เบิดนะจ๊ะ อร่อยได้ใจอ่ะ ชอบมาก แซ่บขนาด แล้วก็ มีลูกค้าถามเข้ามา ครีมกับสมุนไพร มีอย.บ่พี่น้องจ๋าทั้งครีมทั้งสมุนไพรหน่อยบ่แม่นของเถื่อนเด้อจ้าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมีอย.กำกับเด้อจ้าหน่อยบ่ได้มาขายของเถื่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ทุกอย่างมีอย.จ้า เนาะจ้าไม่ต้องกังวลเลย หน่อยบ่ได้ว่า สักแต่พูดเด้อจ้าทุกอย่างหน่อยกินเองหน่อยพิสูจน์แล้วด้วยตัวเอง ถึงสิมาบอกได้ว่าความรู้สึกเป็นจั่งใดแล้วจ้ะ นอนบ่หลับตื่นขึ้นมา บ่สดชื่นเอาไปกินจ้ะพี่น้องจ๋าสมุนไพรจีน9ชนิดเป็นสูตรของหมอจีนด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ได้แบบทำสุ่มๆมานะจ๊ะ แซ่บได้ใจขนาดนะ แซ่บมาก คือแบบ อยากเนาะพี่น้อง เคยบ่ อยากอิหยังอยากแฮงๆ แล้ว พอเฮาได้กิน กินแบบมันเป็นรสชาติที่โบราณ เป็นรสชาติดั้งเดิมอะ แฮ่งเฮ็ดให้เฮาแบบ มันมีความสุขในการกินเนาะพี่น้องเนาะ ผัดกะเพราโบราณ ไม่ใส่อะไร ใส่แค่ใบกะเพรากับพริก บ่ต้องใส่ถั่ว บ่ต้องใส่หยังนะจ๊ะ แซ่บขนาด อันนี้ไม่ใช่พิเศษธรรมดา พิเศษดับเบิลพิเศษ เพราะว่าไข่ดาว 2 ใบ แซ่บครับ ถูกใจมาก โอเคเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้หน่อยมากินผัดกะเพราอ่างพี่น้องเท่านี้เนาะจ้า พอเดี๋ยวมาเฮ็ดธุระข้างนอกแล้วก็มาตอบคำถามพี่น้องเนาะจ้าว่าครีมแล้วก็สมุนไพรหน่อย มี อย. ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ของเถื่อนนะจ๊ะ โอเคเด้อจ้า มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ